หากคุณมีเครื่องยนต์เบนซินอเนกประสงค์อยู่แล้วไม่ว่าจะขนาด ห้าจุดห้า หกจุดห้า ที่มีแกนเพลาขนาด หก หุน และคุณต้องการสูบน้ำนี่เลยครับ นี่เลยครับ ปั๊มชนเครื่องอลูมิเนียม ยี่ห้อทากะ รุ่น พี ยู แปดศูนย์ ที ความหนาในส่วนตัว body ปั๊มชน หนาถึง หกจุดสามศูนย์ มิล ปริมาณน้ำ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ลิตรต่อนาที ส่งสูง ยี่สิบแปด เมตร ลึก เจ็ด เมตร ความเร็วรอบ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที เดี๋ยวเราจะประกอบการใช้งานให้ดูง่ายมาก อย่างแรกหน้าแปลนนะครับ ให้หันบริเวณที่ยื่นตรงนี้ ฝั่งนี้ ปุ๊บ ฝาปั๊มชนนะครับ ด้านนี้นะครับ ให้หันตรงนี้ที่มีโลโก้ตรงนี้ เข้าทางนี้ครับ ขั้นต่อไปน็อตนะครับ ใช้หมด สี่ ตัว น็อตทุกตัวต้องมีแหวนรองนี้ ให้ใส่เข้าบริเวณนี้ทั้ง สี่ ตัวแล้วขันให้แน่น หลังจากที่ประกอบฝาเสร็จนะครับ อย่าลืมใส่ซีลยางบริเวณนี้ด้วยนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ก่อนที่จะใส่ใบพัด ให้นำลิ่มที่ติดกับเครื่องยนต์ใส่บริเวณนี้ก่อนนะครับ นี่นะ และดูจุดบริเวณเพลานะครับ ร่องลิ่มกับลิ่มตรงนี้ ให้ใส่ให้ตรงกันนะครับ ฝาครอบใบพัดนะครับ ให้ใส่บริเวณนี้ ให้ดูจุด mark นะครับ ตรงนี้ ให้ลงล็อกนะครับ หลังจากประกบเข้าให้เรียบร้อยแล้ว ให้นำน็อตทั้งสี่จุดขันให้แน่น นี่นะครับ ใส่เข้าลักษณะแบบนี้ และนำซีลยางใส่บริเวณนี้นะครับ และขันเข้าบริเวณนี้ หลังจากใส่ข้อต่อทั้งสองจุดแล้ว แน่นเรียบร้อยแล้ว ให้นำสายส่งน้ำมาใส่บริเวณทั้งสองจุด และขันให้แน่น